สวัสดีค่ะ ช่อง Goodtime Y799 นะคะ มาวันนี้มาแนะนำวิธีการตั้งนาฬิกา ระบบดิจิตอลตัวนี้นะคะ ดีไซน์หน้าปัดกลมนะ เริ่มกันเลยนะคะ ลูกค้าเริ่มต้นนะ ให้เราเนี่ยหน้าจอมันจะแสดงผลได้หลายแบบนะ ให้เรากดมาอยู่ที่หน้าจอที่แสดงวัน ชั่วโมง เดือนแบบนี้นะ หน้าจอทำงานปกติแบบนี้นะคะ แล้วเริ่มกดปุ่มแรกที่ล่างซ้ายนะคะ ปุ่มล่างซ้ายให้กดค้างจนกว่าจะได้ยินเสียงไฟกระพริบดังติ๊กนะลูกค้านี่กดค้างปุ่มล่างซ้าย เอ้ยล่างขวาพูดผิดล่างขวา ล่างขวานะ เห็นไหมพอไฟกระพริบติ๊ดแล้วเนี่ย วินาทีเนี่ย ไฟตรงวินาทีมันกระพริบละ แล้วเราก็มากดล่างซ้ายเพื่อเปลี่ยนโหมด กดครั้งแรกให้ล่างขวานะ เมื่อกี้พูดผิด ปุ่มที่2เปลี่ยนโหมดมากดปุ่มล่างซ้าย ตอนนี้2 ทุ่ม อันนี้อยู่ที่16ก็คือ4 โมง เพิ่มเวลาให้กดปุ่มบนขวานะ ปุ่มบนขวา20 2 ทุ่ม 41นะ แล้วก็มากดล่างซ้ายเพื่อเปลี่ยนโหมดจากชั่วโมงไปเป็นนาทีนะ กดปุ่มบนขวาเพื่อเพิ่มจำนวนค่ะ41เนาะ ตอนนี้41นาที แล้วก็มากดปุ่มล่างซ้ายอีกหนึ่งครั้ง เพื่อเปลี่ยนจากโหมดชั่วโมงนาทีมาเป็นปีละ ปีนี้ปี 2021 นะ 2021 แล้วก็ปรากฏปุ่มล่างซ้ายอีกหนึ่งครั้ง เพื่อเปลี่ยนจากโหมด อันนี้เวลาเซตแล้วนะ ต่อไปเป็นโหมดเดือน เดือนนี้เดือน2นะ ก็เพิ่มจำนวน ปุ่มบนขวาเพื่อเพิ่มจำนวนนะ เดือน2กดปุ่มล่างซ้ายอีกหนึ่งครั้ง เปลี่ยนจากเดือนไปเป็นวันค่ะ วันนี้วันที่3โอเคเนาะ เซตเรียบร้อยทุกอย่าง กลับมากดปุ่มแรกเลย คือล่างขวา เพื่อกลับสู่หน้าจอปกติเห็นไหม แล้ววันเนี่ยมันจะเซตรันเองเลย วันนี้วันพุธ แบบนี้นะคะ ลองทำดูนะ วิธีง่ายๆ ลูกค้าไม่ยากเลยค่ะ ลองทำดู แล้วจะรู้ว่าการตั้งนาฬิกาเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลย โอเคนะคะสำหรับใครที่สนใจนาฬิกาแบรนด์แท้ราคาถูกนะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามด้วยช่อง YouTube นี้นะ เราแนะนำวิธีการตั้งนาฬิการุ่นต่างๆ ที่ไม่ยากเกินไปอ่ะ ลองทำได้ค่ะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนาฬิกาก็ไปดูที่เพจได้เลย ชื่อเดียวกันนะคะ Goodtime Y799 นะ แบรนด์แท้ราคาถูก แน่นอนค่ะ วันนี้ไปแล้วขอบพระคุณนะคะ